ดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี อ่ะประชาสัมพันธ์อีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับแขกที่เพิ่งมาใหม่นะครับผม
คัดหน้าตากันล้วนๆเลย <laughs> มีแต่สวยๆทุกท่านเลยนะคะ แอบได้ยินมาว่ามีโสดด้วย อ่า จริงๆ มีคนโสดด้วย
พอดีวันนี้โสดพอดี
<laughs> เพราะว่าอะไรคะ
เมียไม่มา
เออแฟนมีก็คงต้องมาแต่ถ้าแฟนไม่มี ก็คงไม่มาไม่ว่างนะคะ เชิญเลยค่ะขอ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะ ในโอกาสนี้นะฮะผมก็จะ <coughs> ขอเชิญ คุณพระศรีรัตนไตร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ครอบครัวของเจ้าสาวและเจ้าบ่าวเคารพบูชา เป็นพลังที่ท่านทำกุศลผลบุญมา เรื่องความดีก็ตาม
ขอบคุณสวงสวรรค์ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคืนวันนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอของแม่นะครับ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอได้เจอโอ้เธอ สุดที่รัก